เอ้ย เหนื่อยกับหวัดวะน้อง เหนื่อยนะตีหนึ่ง
ผมผมก็เป็นเนี่ย
สองตี
เจ็บคอ
อืม อากาศเปลี่ยนบ่อยอ่ะพี่นอนไม่ค่อยใส่เสื้อด้วย เฮียเป็นหวัดเลย โหลงข้างบนตรงกลางเลยนะ ก็ได้เหมือนกันนะแต่ศัตรูรอบทิศไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยกูอื้อหือเรียบร้อยเอาตาย สัตว์เอ้ยลงกลางรูพอดี Help me please
เจอคนเหรอ
ไม่พี่ล่วงลงมาตรงรูพอดีอ่ะแล้วน็อก ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เดี๋ยวมี
รอผมแป๊บนะ กำลังไปกำลังไป
ก่อนที่จะมีคนมา เหี้ยแค่ลงก็รุ่งแล้ว เอ้ยไม่ใช่แค่ลงก็ร่วงแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อะไรกันวะเนี่ย เหี้ยไม่มียาให้ด้วยวะ
ผมบอกเลย มันติด เอ เค แล้วเนี่ย รู้สึกว่าปืน เอ เค เล่นมัน แรงด้วย
ใช่แต่มันยิงไม่ค่อยอันนี้อ่ะพี่วะ อะไรอ่ะ มียาให้พี่ปะ
โอ้โหเป็น เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ
เป็นอีก มียาให้บ้างปะเนี่ยพี่ไม่เจอยาเลยอ่ะ
เหมือนกันเลย
ด้วยระเบิด
แม่หูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง นี่ดีจริงๆเว้ย ผมไม่ได้โม้ผมใช้ เจ็ดจุดหนึ่ง
ครับผม <laughs> โอ้ยยาเฮีย ที่สุด
โอ้ ขี้เกียจคุยแล้วคนคุยนี่ ผมหมายถึงคนคุยผมนะ
อืม ครับผม
ผมได้ เอส แอล อาร์ ครับ
เจออีกกระบอกฝากติ๊กด้วยกัน เอ้าใครจมน้ำตายวะนะ ยิงใครอ่ะ พี่เก็บแต่กระสุน
พี่ได้ยายัง
ได้แล้วครับได้แล้ว
ไปยิงไก่ดีกว่าปะ
กุ๊กกุ๊ก แป๊บนึงแป๊บนึง
กระสุนพร้อม
มีหลายคนนะระวังนะน้องนะ
ยาพร้อม
เมื่อกี้มันมีประมาณสองตี้อย่างครับ
ปวดละ
ที่เรายิงไปยังไม่ถึงสองตี้เลย อย่ารีบวิ่งนะพี่รู้อยู่
พอดีผมเป็นเทพ <laughs>
เฉย
คุณหกอยู่นี่นะ
ครับผมที่น้องเอ้ยอย่ามา โอ้โหปะเถอะ เฮ้ยเพื่อนวิ่งมาแล้ว ได้กู
โหโคตรมันอะ
ยิงใครอ่ะพี่ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เปล่าเทสปืนเฉยๆ
โอ้โห สึกยาพี่เจอน้อยยังเลย
ไม่มีคนเลยอะ
มันมีแหละน่าจะเงียบอยู่ว่าเมื่อกี้สองตี้สองตี้สามตี้อยู่นะ หรือเพื่อนยิงหมดแล้วเหรอเป็นไปไม่ได้มั้ง อ่ะเดี๋ยวน้องวิ่งไปโซนนั้นก็น่าจะเจอมั้ง เพราะมันลงโซนนั้นเมื่อกี้ มีเหรอ mark ดิ
เสียงรถเสียงรถ
ใช่ใช่
มี
รถรถรถมันอยู่ในรถมันอยู่ในรถ โอ้ย
โน่นแหละ
โดนคนยิง ทางด้านขวา ในบ้านแน่เลยวะอ่าอ่าพี่เจอแล้วไม่ใช่ในบ้าน รีบไปดิเพื่อน โอเคสวย น็อกวะน็อกโอ้โหเหี้ย เออไม่น็อกก็เหี้ยแล้วกระสุนปืนปืนนั้นอย่างเยอะ เอ้าผู้แฟร์แต่ไม่มีปืนเฉย อยากได้ยาเล็กว่ะทำไมยามันหายากจังวะ นี่ไง อ๋อ เราอยู่ในวงใช่ปะ น้องอยู่ไหนอะ
เนี่ยพี่
อ่ะฮะเห็นแล้วเห็นแล้ว มีคนเหรอน้องยิงใครอะ
ไม่มีพี่ผมมือปืนผมลั่น
โอเค
อืมไม่เจอคนเลยอยากยิงคนนี่
<laughs> ใจเย็นน้อง <laughs> เดี๋ยวก็ได้ยิงแหละ
โอ้กระสุนนี่โคตรเยอะ
เดี๋ยวรอดูอีกสี่วิว่ามันจะไปที่ไหน วง
เอส แอล อาร์ ผมเองนะ เฮ้ย วงมาที่เราว่ะ
สวยเนาะ
ลุย
แสดงว่าเราแทบไม่ต้องไปไหนเลย วงหน้าน่าจะต้องไปแล้ว ยิงใคร
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ มันยิงอ่ะ
ได้ยินแต่หมายถึงว่าน้องเห็นแล้วเหรอ
ยัง
เอ้า
เฮ้ยสไนนัดเดียวเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ระวังนะน้อง
ไปเปล่า
ไปดิ
ฮะ
ไปไปไป ยังไงก็เข้าวงเลย ปีน้ำเชี่ยอะไร <laughs> อ้าวน้องขับเอง
<laughs>
<laughs> โอเค บ้านนั้นมีประเด็นแน่เลย มีที่ชุบด้วยระวัง ไม่มีใครเฉย น้องจะออกวงทำไมอ่ะ
ป่าป่าพี่ผมได้ยินเสียง
น้องระวัง อยู่ตรงที่บ้าน
ยิงมาจากไหนอ่ะ
ที่รถที่รถที่รถนี่ตรงนี้ไปบ้านมาละ หลังต้นไม้ยังมีอยู่อีก เอ้า ไม่พี่ไม่เห็นว่าน้องล้ม ด้านหลังเนาะด้านหลัง เอาไม่มีใครชุบน้องอีกเหรอ
ใช่
ไม่มี
มึงเป็นใคร โอ้ยน้องอย่าออกไปจากควันสิ
กูเล่น
ไป
กูเล่น Path of Exile สองเลยเนี่ย
แล้ว ให้กูเข้าไปช่วยไหมล่ะ <laughs> ระเบิด เอาอะไรนู่นพุ่งไปตายทำเหี้ยแล้วนะ
ว้า
เฮ้ยฉลาดเอ๊ะ ด้านหลังแล้วก็มี เข้าวงไหมเนาะ
อะไรวะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน เล่นจบอย่างไอ้สัน
เสียง เสียงไมค์โคตรชัดอะ
ยังยัง
ตอนนี้ได้ใส่ตัวกันเสียงแล้วนะครับ
น้องน้องอยู่คนเดียวเนาะ
ตอนนี้เล่น เล่นจบแล้วบอกด้วยนะครับ
อืม
เฮ้ยเสียงไมค์โคตรชัดอะ
พี่ไปโมไมค์ใหม่มาแล้ว เสียงโคตรชัด ไปชด ไปชดใช่ไหม
อืม
อ่ะน้องเอก
ไม่ได้ประชดพูดจริงพูดจริงเสียงไมค์แบบ
ใช่ไม่มึงชัดขึ้นจริง
มึงมึงเป็นหวัดเหรอ
อืม
ตายไวๆนะเพื่อน
เออ เข้าวงเหอะ พี่ไปแล้วนะพี่ไปเข้าวงแล้ว สนใจอะไรทั้งนั้นนะเนาะ <laughs> พี่เข้าวงอย่างเดียวแล้ว เน้นแชมป์
เอ้ยกูกูเกลียดเสียงมึงว่ะเพื่อน
ไม่เน้นคิว ก็เสียงกูเป็นหวัดไอ้เหี้ย กูไม่ได้แอคไอ้สาเสียงกูเป็นแบบนี้
เป็นหวัดแล้วหล่อเลยอะ
<laughs>
อะไรวะ เออ
เวเนอร์ขับรถไปดักหรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยมันขับรถไปต่างโลกไว้
อืม เจ็ดแม่ไปดักตรงบ้านมันอยู่ตรงบ้านนั่นนะเนาะบ้านด้านซ้าย สาม ชนแล้ววงสี่ ดีนะกูมีกระเป๋ากันวง
ไอ้เหี้ยคอมค้าง
เสียง เสียงรถใครเนี่ย
พี่เข้าวงอย่างเดียวแล้วนะน้อง น้องวิ่งไปแถวบ้านตอนนั้นมันมีนะ
นี่มีนะที่ผม mark
อือฮึเฮ้ย
น็อกผมน็อกได้ตัวหนึ่ง
เหี้ยกูดองสลักนานไป พี่จะหมดแล้ววะ
ไอ้เหี้ยรถถัง วี ที สี่ บ้านเราไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยเว้ย
อะไร
วงก็ไม่เป็นใจเลยอะ
อืม
บทความอวยรถถังนะ
อืม
แต่คนเขียนมันไม่มีความรู้เรื่องรถถังนะ
อ๋อฮะ โอ้ยเฮียวง
วงไกลด้วยประเด็น โอ้โหวิ่งแล้ววิ่งอีกวิ่งแล้ววิ่งอีก
เกมแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละนะน้องนะ <laughs> เน้นเข้าวงเป็นหลักไง ระวังด้านหลังแล้วด้วยนะน้องเมื่อกี้พี่โดนยิงหลังเกือบวูบ
เฮียพับจีนี่น่าเติมยังวะช่วงนี้
ไป skin สวยอะ
เออ แต่แต่แต่กูไม่โง่เติมหรอกนะเฮีย
<laughs> กูก็ไม่หรอกไอสัตว์กูเสียตังค์ซื้อเกมนี้ไปแล้วกูยังต้องมาเติมให้มันอีก
เออ
<laughs> ไอเปรตแล้วเสือกไม่ให้อะไรคนซื้อด้วยนะ กูยอมเย็ดแม่
เป็นเกมที่ขี้เหนียวสุดๆเลยสัตว์
เออเหี้ยจริง
เฮ้ย วันนั้นมันแจก G point อยู่
ๆแต่มันนิดเดียวเนาะ <laughs> คิดเป็นตังค์ไม่กี่บาทเองพี่บอกเลย มีคนขับรถแต่แถวพี่
ไม่มีชุดสาวน้อยเวทมนต์บ้างเหรอวะ
ข้างล่าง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 พี่มีคน ใครขับจักรยานโอ้โหเหี้ยเพื่อนขับจักรยาน โอ้ยเวนกูยิงโดนนัดเดียว
ไอ้เฮียเออ ทำไมเกมเนี่ยนี่มันใส่อนิเมะมาเยอะจังวะไอ้สัตว์กูเบื่อแล้วเนี่ยลายอนิเมะเนี่ย
เห็นปะ ตัวนึง ด้านด้านหลังน้องด้านหลังด้านหลังด้านด้านด้านหลังมีคนมาจอดรถ
มึงขายของแพงชิบหายเหี้ยเก้าเหรียญนี่เกือบสี่ร้อยเลยนะ
หลังด้าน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 หลัง
หลังไหนผมเบอร์สี่เบอร์สาม
นี่หลังหลังพี่ที่พี่ที่พี่
อยู่คนละที่พี่
อืมหยุดแม่ เฮ้ยระเบิดไอเวท
เอาเฮียหลังเข้าผม
ก็บอกอยู่ว่ามันมีหลัง
คือเอ้ยแต่มันว่ะ
โอ้ยแม่งเอ้ย
เอาจานอ้ำล้มแล้วครับจังหวะนี้ เพื่อนชุบได้ชุบชุบชุบเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
ผมไปเอาข้าวแป๊บนะพี่
ครับผม ห่วย ระเบิดมันเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยนึกถึงรอบก่อนหลายสัตว์
เอาโดนนัดสุดท้ายพอดีเอเวน เฮ้ย มีอีกเหรอ ด้านหลัง โว้ยเอ้ยคนเยอะจริง เดี๋ยวอีกฝั่งนึงก็มี เหนื่อย เหี้ยในบ้านจะมีคนปะวะ เข้าวงก่อนแล้วไอ้เวย
เอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ
ยังยังเพื่อนชุบเพื่อนชุบ อืมกระสุนกูแทบไม่เหลือแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย สวย เพื่อนแหละเพื่อนเก่งอยู่เพื่อนเก่งอยู่ ฮะ ยิงใครวะ อ๋อโอเค อ่ะกูเห็นละ
พี่ภูทะเนศไปไหนละ
ไปนะ
โอ้โหมึงจะปาควันดำหำอะไรเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงขับฮอจอดอีก
อ๋อ สัตว์เอ้ยแม่งเหลือที่สองเฉย
ยอม แต่ตึงจริงตึงจริง
เอาที่สาม
เอาเรื่องเอาเรื่องเลยอ่ะพี่อ้ำจริงตอนนี้
ครับผม ตั้งใจสุดๆอะบอกเลยจะเอาแชมป์